ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายดอนนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้ก็เย็นแล้วนะฮะผมอยู่ที่ ประตู 4 ของ jjmall นะฮะ ไปประตู 3 โทษทีครับเพื่อนๆประตู 3 ของ jjmall เดี๋ยว เย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเดินดูที่ร้านพี่บัตรครับว่ามันมีอะไรเหลือบ้างนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ นี่ โอ้
จับได้เล่นได้เด็กก็จับได้
ได้ตัวผู้คีมิโน่เนาะ
แล้วก็โมซาอิหางขาว
แล้วก็โมซาอิก ก็คือ leucistic เนี่ย
นี่คืออันนี้
นี่คือ leucistic ก็คือจะเป็นสีขาวล้วนนะครับเพื่อนๆ
ขาวล้วน งานเวลาผ่านไปเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เป็นตัวใหญ่อย่างนี้
เชื่องอย่างนี้
เอามา นี่
ใช่
ยิ่งเราใส่ถุงผ้าไปให้เขาเนี่ยเขาจะเช็ด
แล้วก็ใส่กรงฉีดซ้ำ
อะไร แล้วก็ให้มันแห้งเองนะเพื่อนๆไม่ควรใช้เป็นเช็ดได้
แล้วก็ตัวเมียเป็น โมแพลตินัมใหม่ล่าสุด
ตัวเมียเป็นโมแพลตินัมนะครับก็สามารถให้แกไป หาสีที่พอใจได้ อันนี้อย่างตัวนี้ต่อไปคืออะไรเนี่ยความน่ารัก
เป็น 2,500 เหลือ 2,300 ตาแดงชัดเจน
ตัวเมีย จาก 2,500 เหลือ 2,300 ตัวผู้อยากได้แบบตาทับทิมแดงทับทิมก็สามารถบอกเขาได้สีใหม่
ตัวผู้ 2,000 เหลือ 1,600 ต้องสั่งใช่ เป็นด่างแต่เป็นสีเทา
สีด่างสวยๆ เพื่อน
อันนั้นเป็นโมแพทตัวใหญ่
ช่วงเย็นแล้วโอเค
1,600 สวย
1,600โมซาอิเนี่ย
หางขาวจั๊วะซื้อที่นี่จะได้เปรียบมากเลี้ยงให้แล้วฝึกให้แล้ว
แล้วเพื่อนๆไปเลี้ยง แล้วไอตัวสีขาวมิกกี้เมาส์อ่ะหูดำเนี่ยมันคือยังไงครับ
สวยเชื่อง ก็จะเป็นขาวหูดำ
เนี่ยและเราออกมาจากประตู 4ประตู 3ของ jjmall เดี๋ยวเราก็ไปที่ร้านพี่บัตรพี่บัตรขายดีมากนะฮะช่วงนี้ เนี่ยเราก็ออกมาทางนี้นะฮะเพื่อน เนี่ย ผมไปเนี่ยแกจะบ่นผมแน่เลย ว่าของหมดแล้วเพิ่งมาถ่าย เนี่ย แกว่าผมแน่เลยของหมดแล้วเพิ่งมาขายเนี่ย
เอาสองตัวเลยแล้วมานี่เร็วๆฉันตัวเป็นสอง
เนี่ยเป็นไงเนี่ยมาดู
โอนตังเรียบร้อยอ่ะ
หน่อยครับ นี่ ได
ถ่าย้โชว์หน่อยอ่ะเร็วลงยูทูบหน่อย
เนี่ยร้านพี่บัตรยังเปิดอยู่นะฮะเย็นๆเนี่ย
ซื้อตัวนึงกลายเป็นสองตัว
ได้สองตัวได้ตัวผู้คีมิโน่เนาะ
แล้วก็โมซาอิหางขาว
แล้วก็โมซาอิ ก็คือ
อันนี้ก็มีที่บ้านตัวผู้อยู่แล้ว
ก็เอาตัวเมียโมซาอิไป
ไว้เข้าโคตัวนี้จะไปเลี้ยงเป็นลูก
นี่
ในห้องนอน
เนี่ยเลี้ยงตัวผู้ดีแล้วครับไว้เล่นนะครับถ้าตัวเมียจะหงุดหงิดเวลามันติดสัตว์อะครับถ้าเลี้ยงเดี่ยวอะ
มีอยู่บ้านหนึ่งตัว นี่ขาดร้อยอย่าเบิก YouTube ได้
<laughs> ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยว
ผลตังเรียบร้อย
ไป
แล้วยืนนานๆจะโดนเรื่อยๆ
เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยผมมาช้ารีวิวช้าก็เดี๋ยวพี่บัตรก็จะว่าผมว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้รีวิวแล้วก็ให้แกอธิบายว่า
เป็นดาราในยูทูบ
ตอนนี้ มี
ตอนนี้
มีสัตว์เลี้ยง อะไรบ้างเนี่ย มาดูช่องนี้ครับ อยู่ช่องพี่บัตรเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ
บอกก็เลยช่องอะไร เคยดูไหมเคยดูไหม เนี่ยช่องนี้
ยังไม่เคย
บอกน้องว่าช่องอะไรเนี่ย
เนี่ย มาดูตรงนี้ก็ได้ครับเป็น
ตอนนี้
DONY แล้วก็ BMY ครับตรงนี้ก็ได้ครับ
เพราะพวกนี้ลงตลอดนะไอ้คู่นี้ลงตลอดไปดูได้ถ้าไม่มีมาลงไปดูได้
เนี่ย ร้านพี่บัตรนะฮะเนี่ยเย็นๆเนี่ยบรรยากาศมืดๆเย็นๆเนี่ยก็ยังมีอยู่นะฮะ เนี่ยครับช่องอยู่นี้น้องบังอยู่
ซันนี่ DOY
เนี่ย
ดูแล้วก็จะมา
เนี่ย นะครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ร้านพี่บัตรตัวทีมาดึกเลย ตัวใช่ไหม อ่ะติดไมค์ก่อนเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้ว
นี่
หมดแล้วด้วยของหมดแล้วด้วย
เดี๋ยว นะฮะไม่เป็นไรเนี่ยของที่จริงเนี่ย คือ ของอ่ะร้านพี่บัตรเนี่ย มีตลอดอ่ะนะมา
สั่งได้
ช่วงไหนมีตลอด
อยากได้แบบไหนสั่งได้
คืออยากได้แบบไหนก็สั่งได้
เพราะที่บ้าน ก็เก็บไว้หลายตัว
เนี่ย นี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละตัวพี่บัตรเอาทีละตัวใจเย็นให้เพื่อนๆดูว่าสีนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวมาตัวไหนก่อนราคาย่อมเยาก่อน
ถูกเอา leucistic 1,300 ราคาหน้าฝน
เดี๋ยว ก่อนนี่ก่อนไหน leucistic เนี่ย
นี่คืออันนี้
นี่คือ leucistic ก็คือจะเป็นสีขาวล้วนนะครับเพื่อนๆ
ขาวล้วน ตัวผู้ 1,300 ตัวเมีย 1,500
ตัวผู้ 1,300นะฮะ ตัวเมีย 1,500นะฮะเนี่ย
ฝึกให้แล้วเชื่องปล่อยได้
อันนี้อายุประมาณ2 เดือนครึ่งนะฮะเพื่อนๆ
ครึ่ง เดี๋ยวปล่อยโชว์อย่างนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่บัตรโชว์นะฮะ
ปล่อยอย่างนี้เลยราคานี้ปล่อยได้อย่างนี้
เนี่ย เย็นๆเรามาดูเนี่ย leucistic นะฮะตัวผู้
การเวลาผ่านไปเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เป็นตัวใหญ่อย่างนี้
เชื่องอย่างนี้เลย
เอาใหม่ย้ำอีกทีหนึ่งตัวผู้
1,300
1,300ตัวเมีย
1,500
1,500นะฮะเพื่อนๆเนี่ย แล้วพอเลี้ยงไปเนี่ยจะเป็นน้อง
2เดือน 2 เดือนครึ่งนี่8 เดือนเท่านั้น
อย่างนี้เพื่อนๆเลี้ยงแล้วเนี่ย
มาถามดูได้ว่า
รับรองได้ว่า
กินอะไรถึงเป็นอย่างนี้
ตัวมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย นี่มันใหญ่ได้อีกนะ
จะใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่ง
แต่ไม่ควรให้เขาใหญ่เนาะอะไรประมาณ
เดี๋ยวเขาบินไม่ไหว
นี่ นะฮะเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลย
เดี๋ยว เขาบินไม่ขึ้น
นี่คือลูซิติกตาสีดำนะฮะ
ใช่ราคาย่อมเยา
คือลูซิติกนี่ก็จะเป็นขาวล้วน
สมัยก่อนหลักแสน
เนี่ยพี่บัตรบอกสมัยก่อนหลักแสนนะครับเพื่อนๆ
ตัวผู้ 100,000ตัวเมีย 150,000ตอนนี้ราคาคนไทยเพาะได้แล้ว
ตัวผู้100,000 แต่ทีนี้ พอ เขาบีดได้ในประเทศไทยแล้วก็
ราคาย่อมเยา
เราก็จะ ได้ของถูกมาของดีที่ถูกมาครอบครองมาเลี้ยงดูนะฮะ
มันเลี้ยงแล้วไม่เบื่อสีขาว
เนี่ยสีขาวมันจะเพื่อนๆถามว่ามันจะเหลืองไหมครับพี่บัตร
ไม่ถ้าเล็กๆมันจะขาวอันนี้คืออายุมัน8 เดือนโดยไม่ได้อาบน้ำเลย
นะครับ โอเค
เนี่ยขนาดไม่อาบน้ำยังสวยเลย
นี่คือ เนี่ยอันนี้คือไม่ได้อาบน้ำคือไม่ได้ไม่ใช่ว่านี่เราไม่ได้จับมันอาบน้ำมัน
ใช่
ทำความสะอาดในตัวอยู่แล้ว
ใช่ เป็นสัตว์ที่สะอาด
สัตว์พวกนี้คือสัตว์ที่สะอาดเขา
เรียกไซส์ขนตลอด
โดยธรรมชาติเขาจะไซขน นี่
ใช่
ยิ่งเราใส่ถุงผ้าไปให้เขาเนี่ยเขาจะเช็ด
กระดาษทิชชู่ก็ได้
อะไรกระดาษทิชชู่เนี่ย
กระดาษทิชชู่แห้ง
คือแล้วเพื่อนๆบอกว่าถ้าเราอยากอาบน้ำนี่ควรให้อาบได้นะอาบได้นะ
อาบได้ก็ใส่กรงเล็กอย่างนี้เลยนี่
ใส่ยังไงใส่ลักษณะยังไง
อย่างนี้เลยน้ำฉีดได้เลย
อ๋อฉีดเลยเหรอ
ฉีดในกรงได้เลยแล้วก็
แต่ต้องใช้น้ำเบาๆนะฮะ
ใช่ที่ฉีดฝักบัวแล้วก็
แล้วไม่ต้องให้โดนหน้าเขาเนี่ยจับอย่างเงี้ย
ยาสระผมมาใส่ขัน
จับหัว
ฟอกอย่างนี้อย่าให้โดนลูกตา
อย่าให้โดนลูกตาก็คือจับหัวแล้วก็เนี่ย
ฟอกเสร็จก็น้ำฉีดปื๊ดแล้วก็ใส่กรงฉีดซ้ำ
แล้วก็ให้มันแห้งเองนะเพื่อนๆไม่ควรใช้ที่
แล้วก็ พับผ้าแห้งเช็ดได้แต่ยาวใดเป่าผมเป่า
อย่าเอาไดร์เป่าผมเป่านะเพราะความร้อนมันจะร้อนเกิน
เดี๋ยวหูเขา ไหม้
คือไดร์เป่าผมเนี่ยมันใช้สำหรับ ของเราผมเรานะหรือไม่ก็
อันนี้หูเขาบาง
สัตว์ที่มันพอใหญ่หน่อยก็คือน้องหมาน้องแมว
น้องหมาแมวนั่น
ขนาดน้องหมาที่ร้านตัดผมของเขาเขายังใช้ไดร์ของเขาเลยเนาะเนี่ยเราไม่ต้องไปรีบให้เขา
กัน แห้ง
ให้แห้งให้เขาซับ
ถ้ามี ผ้าชามัวก็จะเร็วหน่อย
คือให้เขาซับในผ้าชามัวเดี๋ยวจะนี่นะฮะเนี่ย
เช็ดปุ๊บแห้งปั๊บเลย
ดึกๆก็มีคนมาดูนะฮะ
เอานี่1,300ปล่อยได้เลย
เนี่ยลูซิสติกนะฮะ1,300
เชื่องเลยไม่ต้อง
เชื่อง นี่
มี2ตัวสุดท้าย
สีขาวเชื่องเชื่องนะฮะเพื่อน
ตาแดงนี่เลยมีหลายตัวเลย
เป็นครีมิโน่ เนี่ย เดี๋ยวผมให้พี่บัตรขายของก่อนเนาะ
ตาแดง
ตาแดง
ท่านอะไรก็บอกไป
อ่ะโอเค
หน่อยลูกค้าพูด
เนี่ย นี่ก่อนที่เราจะไปราคาต่อไปนะฮะนี่คือลูกค้าถึงเย็นก็ยังมีลูกค้าอยู่นะฮะร้านพี่บัตรอันนี้ได้ตัวไหนไปนะครับนี่เคยเลี้ยงหรือยังครับ ยังไม่เคยเลี้ยงเนี่ยแล้วก็จะหลงรักเขาเลยนะฮะนี่ได้อะไรไปครับเนี่ย เป็น
ผู้เป็นครีมิโนตาแดง
ตัวผู้เป็นคริมิโนตาแดง
ตัวเมียเป็นโมแพลตินัมใหม่ล่าสุด
ตัวเมียเป็นโมแพลตินัมนะครับเนี่ย ได้แล้ว
กินเก่งทั้งคู่สวยทั้งคู่
เดี๋ยวก็ไปซื้อกรงเรียบร้อยเนี่ยแล้วจะรักมันนะครับผมบอกไว้ก่อนผมก็เลี้ยงคือเป็นลูกค้าพี่บัตรอยู่กัน
ลูกค้าแล้วลูกค้าตอบเก่งมาก
เดี๋ยว ยังไง คือมาที่ร้านเนี่ยดีกว่าเพื่อนๆมาที่ร้านเนี่ยจะได้ดูตัวแล้วก็จะได้ต่อรองกับพ่อค้านี่คือเสน่ห์ของการซื้อขายเนาะ
ใช่ เราดูลูกค้าใส่ทองเยอะเราก็บอกตามลูกค้าใส่ทอง
นี่ไป ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ลูกค้าต่อเราครึ่งนึงได้
เดี๋ ยวไปต่อราคาต่อ
กินเก่ง
เดี๋ยวเราไปต่อตรงไหนเดี๋ยวขอ เมื่อกี้ leucistic แล้วนะครับแล้วก็ creamino เดี๋ยวเอามาไหน
เป็น
creamino
ทูแพทก่อนเลยทูแพท
two patch ก่อนนะครับ เนี่ย two patch ของร้านพี่บัตรเนี่ยมีเยอะเลยนะครับ
เป็น 1,600
มี คือของแกเนี่ย ถ้ามาเช้าๆเนี่ยจะได้เลือกเยอะหน่อยแต่ถ้ามาดึกก็ได้เลือกหรือว่าถ้ายังไม่พอใจก็สามารถให้แกไปหาสีที่พอใจได้อันนี้อย่างตัวนี้เป็นสีที่ยอดนิยมอีก
ไป ทูแพทสีสวัสดสี เรียกอะไรอ่ะสีบู
เป็นทูสีเป็นเนี่ยสีเทาแบบสีสว่างนะครับเนี่ยเป็นสีที่ยอดนิยมที่เพื่อนๆที่เลี้ยง
สมัยก่อน 35,000
ชูก้าเขาชอบเนี่ยสมัยก่อนพี่บาทบอก 35,000 นะครับเพื่อนๆคู่ละ
คู่ละ 70,000
70,000 ตอนเนี้ย
เหลือ 1,600ตัวผู้ตัวเมีย
นั่น ตัวผู้เหลือ 1,600
1,800
ตัวเมีย 1,800 นะครับเพื่อนๆเนี่ย ได้ไซส์นี้ไซส์แบบฟ้าแท้แล้ว 2 เดือนครึ่งไม่ต้องป้อนไม่ต้องป้อนเยอะเนาะนี่
2 เดือนครึ่ง ไปรอดแน่นอนเพาะได้เลย
จะกินผลไม้กลับบ้านก็ให้ผลไม้กินได้เลยนะฮะ
ถ้าเชื่องปล่อยได้
เนี่ย
ปล่อยอย่างนี้ได้เลย
มาดูเนี่ยผมนี่คือสี two patch นะครับเพื่อน
ปล่อยได้เชื่อง
ๆนี่ เชื่องเพื่อนๆอยากได้ตัวผู้หรือว่าตัวเมียก็มาถามพี่บัตรหรือว่าซื้อเป็นคู่ก็ได้ครับเขาจะไม่เหงา
สีสวย
นี่ นี่นี่ นี่ แล้ว อ่ะต่อไปคืออะไรเนี่ยความน่ารัก
เป็น ต่อไปเป็น คีบิโน่
สี creamino ฮะนี่วันนี้เราจะฟอร์มสี creamino นะฮะ
1,600ตัวผู้ 1,600ราคาเซลล์
creamino เนี่ย
2,000 เหลือ 1,600
creamino คือสัญลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นตาแดงนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดูเลย
ตาแดง
เพื่อนๆมาที่ร้านแกนะฮะมาได้เลยนะฮะ
ตัวเมีย 2,300 2,500เหลือ 2,300 ตาแดงชัดเจน
ตัวเมีย จาก 2,500 เหลือ 2,300 ตัวผู้
ตัวผู้ 2,000 เหลือ 1,600
2,000 เหลือ 1,600 ฮะนี่
ช่วงราคาหน้าฝน
คือแกบอกราคาเนี่ยเพื่อนๆยืนยันตามคลิปได้เลยนะฮะ นะครับ
สวยและรุ่นสวยพิเศษ
แล้วก็มาคุยกับแกได้สีสวยนะครับมีคือครีมิโน่ข
ปรึกษามาคุยมาถาม
นเขาสีครีมมากสวยมากเลยครับ
สีโอวัลติน
สีโอวัลตินนะฮะนี่ตาแดงชัดเจนหรือไม่เพื่อนๆอยากได้แบบพิเศษอยากได้แบบตาทับทิมแดงทับทิมก็สามารถบอกเขาได้บอกพี่บัตรได้
ต้องสั่ง เพราะ เขาเก็บไว้ที่บ้าน
จองไว้ก่อน เนาะเดี๋ยวแก จะหาให้นะฮะ หรือไม่เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่มาที่ร้านได้ก็สามารถโทรตามเบอร์ที่ขึ้นหน้า ข้างหน้า แล้วก็มาปรึกษาแกแล้วก็มาตกลงว่าอยากได้สีนี้แกหาให้แล้ว แล้ว ให้แกจะส่งยังไงอยู่ที่ไหนก็คุยราคาให้ชัดเจนกับแกนะครับ ก็แกสามารถส่งได้
ถ้า
FC ของช่องหลายๆท่านก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อขายได้ ตอนแรกก็ซื้อตัวเดียวก่อนที่ไหนนะที่เพชรบูรณ์นะ
ใช่
แล้วก็พอ
สั่งต่อเนื่อง
อาทิตย์พอของไปถึงก็สั่งต่อเนื่องเลยนะฮะ
อันนี้เป็นโมแพลตินัม
นี่ แล้วก็นี่โม
ใหม่ล่าสุดของวงการซูก้า
แพลตินัม โมซาอิแพลตินัมนะครับนี่
ใช่เป็นด่างแต่เป็นสีเทา
สีใหม่ สีด่าง
หัวขาวหางขาว
ขางเขาจะขาวนะ แล้วก็สีตัวเนี่ย
ลำตัวเป็นแพลตินัม
ถ้าเป็นโมซาอิ ถ้าเป็นโมซาอิธรรมดาเนี่ยจะเป็นออกดำๆแต่เนี่ย
ดอกดำๆ
ตัวลำตัวเขาอาจจะเป็นสีแบบแพลตินัมเลยนะฮะ
สีแพลตินัมเลย
แต่ยังมีความชัดเจนของโมซาอิอยู่นะฮะเพื่อนๆนี่
สวยมากหัวขาวหูดำ
เพื่อนๆร้านแกเนี่ยถ้ามีลูกค้ามาก็จะมาซื้อ แกก็ยังอยู่
ตัวนี้มีเจ้าของแล้วเมื่อกี้ซื้อแล้ว
ตัวนี้มีเจ้าของแล้วอ้าวถามตรงๆว่าราคาปกติโมแพลตินัมเนี่ยตัวผู้เท่าไหร่
3,500
3,500
แต่ตอนนี้เหลือ 3,000
เอาชัดเจนเลยนะเน็ต
ฝนตกปุ๊บ 2,500 เลย
เดี๋ยวเราเอาชัดเจนให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือ 3,000ตัวผู้
ถ้าราคามาตรฐาน 3,500 3,000 กับ 3,500 ตัวผู้ 3,000 ตัวเมีย 3,500 แต่ถ้าวันไหนอากาศไม่ดีฝนตก
ตัวผู้ 3,000 ตัวเมีย 3,500 นะฮะเพื่อนๆเนี่ย
ก็จะเหลือตัวผู้ 2,000 ตัวเมีย 2,500 ลดไปเลย
นี่ เดี๋ยว
ลดกระหน่ำ
เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนี่ยเพื่อนๆ
มันเกี่ยวกับราคาฝนตกด้วยหน้าฝน
โมแพลตินัมเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆมาที่ร้านเนี่ย
ถ้ามาซื้อตอนนี้ได้เปรียบ
ถ้าอยู่ละแวกนี้มาซื้อแล้วก็มาคุยแกจะได้แนะนำนะ
ตอนนี้เมื่อกี้ 2,500 เขาต่อเหลือ 2,000 เท่านั้น
เนี่ยคือมา
สภาพนี้เลย
ซื้อขายเนี่ยเพื่อนๆบอกเอ้ยทำไมไม่เหมือนกันกับในคลิปก็คือซื้อขายเนี่ยมันมาต่อรองกันได้ที่ร้าน
ตัวนี้เลย ใช่
คือเสน่ห์ของการซื้อขาย
ตรงหน้าปก
นะแล้วก็เพื่อน
แล้ว ได้รู้ความเชื่องเป็นยังไง
เพื่อนๆก็จะได้สินค้าที่ตรงหน้าปกไม่ใช่ว่าตรงหน้าปกคือได้สินค้าที่ถูกใจที่เราเลือกเอง
อันนี้ตัวเมียทั้งคู่
นึกออกไหม แต่ถ้าเพื่อนๆอยู่แต่จังหวัดยังไงเลือกแล้วตรงหน้าปกแน่นอนที่บัตรส่งตรงหน้าปกแน่นอนตรงเป๊ะนะฮะเนี่ยมีเยอะเลยครับในนี้มีเนี่ย
ส่งตรงเป๊ะ
นี่ตัวใหญ่ก็มี
ขายหมดทุกตัวพรีเซนเตอร์ขาย
เนี่ย
ตัวใหญ่ก็ขายขายทุกตัว
นี่ อันนี้ก็แพลตินัม สวยๆเพื่อน
อันนั้นเป็นโมแพทตัวใหญ่พรีเซนเตอร์
โม เป็นตัวใหญ่ตัวเชื่องนะฮะคือเพื่อนๆอยากได้ตัวพรีเซนเตอร์ตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยที่แกพูดในคลิป
ฝึกแล้ว
หลายๆครั้งแกฝึกมาแล้ว แล้วก็อายุ
เลี้ยงประมาณเดือนครึ่ง2 เดือน
ก็เกิน2 เดือนครึ่งเนาะ
พวกนี้จะเป็น3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่งเนี่ยมันก็จะตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เลี้ยงตั้งแต่2 เดือน
เนี่ย
จนแสนโลจนเชื่องหมดแล้ว
หรือไม่ เพื่อนเพื่อนเอาตัวนี้ไปเลี้ยงแบบไซส์นี้แล้วก็ไปขุนเนี่ยยังไงมันก็
ประหยัดเงิน
ใหญ่
เชื่องเหมือนกัน
เชื่อง
นี่ตอนเล็กตอนโต
ผมบอกจากประสบการณ์ของผมนะฮะที่เลี้ยง ชูก้าเนี่ยคือยังไงยังเชื่องเรา
มือ อาชีพ
เรา
สวยเชื่อง
ให้อาหารเขาเนี่ยคือ ผมบอกยังไงชูก้าเนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะฮะ
มาก็จบ คนละคู่คนละคู่ ไม่มีใครซื้อตัวเดียวอ่ะ
คือยังไงเรา เขาเชื่องกับเราอยู่แล้ว คุ้นมือกับเราอยู่แล้วครับเนี่ย
กลับมาอีกสอง
ถ้ามีตัวใหญ่อยากเลี้ยงรัด อยากได้ตัวใหญ่อย่างนี้ก็มีนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมก็ พี่บัตรมีสีไหนอีกไม่มีแล้วเนาะ
อาทิตย์นี้มันฝนตกเอาแค่นี้ก่อน
อาทิตย์นี้มีแค่นี้ เอาแค่นี้แต่เพื่อนๆสามารถ สั่งว่าอยากได้สีแปลกยังไงอะไรได้
กินเห็นเห็นอย่างนั้น1,600
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย
โมไซหางขาว
ให้ดูเนี่ยช่วงเย็นแล้วเขากินเนี่ย
1,600สวย
1,600โมซาอิเนี่ย
หางขาวจั๊ว
แล้วเพื่อนๆไปเลี้ยงเนี่ยแป๊บเดียวตัวมันจะใหญ่มาก ถ้าเพื่อนๆบำรุงเขาให้กินนม นะให้กินหนอนอะไรเงี้ยตัวขนาดนี้กินหนอนได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัวแล้วนี่เพื่อน อย่าลืมคือชูก้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินผลไม้ได้ทุกชนิดเกือบทุกชนิดนะพี่บัตร
เราซื้อที่นี่ได้เปรียบ นี่กินประมาณนี้
เกลือเนี่ยกินประมาณนี้ เพื่อน
ซื้อที่นี่จะได้เปรียบมากเลี้ยงให้แล้วฝึกให้แล้วสวยเชื่อง
นี่ ถ้าซื้อแบบที่แกเลี้ยงให้แล้ว
เราไม่ต้องไปซื้อป้อนนมเล็กๆไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่าไปจะท้องเสียไหมจะเสียชีวิตไหม
นี่
อันนี้รอดแน่นอนสวยแน่นอน
แน่นอน เนี่ยดูผมจะโชว์สี
ทางร้านคัดมาเรียบร้อย
ดูซิติกนะครับเพื่อนๆแล้วพี่บัตรผมถามหน่อย แล้วไอตัวสีขาวมิกกี้เมาส์อะหูดำเนี่ยมันคือยังไงครับ
ก็จะเป็นขาวหูดำ ก็ประมาณ 3,000 3,500
ราคา 3,000 3,500 เริ่มต้นนี้ 3,000
มิกกี้เมาส์
ให้พี่บัตรหาได้นะฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้เป็นมิกกี้เมาส์หูดำนะฮะ
อยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้
เนี่ยมีแล้วเหรอ
มีแล้ว
เพื่อนๆถ้าดูคลิปนี้แล้วก็อยากได้ตัวหูดำมิกกี้เมาส์เนี่ย แกบอกว่ามีอยู่ที่บ้านแล้วโทรมาได้เลยนะฮะเพื่อนๆนะฮะก็เนี่ยวันนี้ก็
ได้เลย
มีอะไรก็สามารถโทรปรึกษาได้
ปรึกษาได้
ขอเป็นเวลาราชการเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ว่า4 ทุ่มนะ
4 ทุ่ม
<laughs> 4 ทุ่มไม่เอา
4 ทุ่ม แล้วแต่
<laughs> นี่นะ
แล้วซื้อร้านนี้ไม่ต้องกลัวกินทุกตัวนี่แย่งกันกินนี่เลย
เนี่ยผมดูเนี่ยแย่งกันกินนะครับเพื่อนๆโชว์ให้ดูเลย
กินแน่นอน
ไป
แย่งกันกินด้วย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บัตรมากครับขอบคุณครับนี่ทีมงานครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
ก็ครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็อยู่ถึงดึกเลยก็ นะฮะร้านพี่บัตรก็เนี่ยฮะดึกประมาณ6 โมง6 โมงกว่าๆก็มาดูได้นะฮะที่ร้านแกก็ยังเปิดอยู่ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวลืม เหมือนเดิมฝากกดติดตามกด Subscribe เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็คอมเมนต์พูด